สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูโกสอนคณิตพิชิตจำนวนเรื่อง
การลบแบบมีการกระจาย ค่ะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้พบกับครูโกอีกแล้ว เราจะมาเรียนเรื่อง การหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายนะคะ ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาดู อย่างเมื่อวานนี้คุณครูให้นักเรียน ฝึกทำไปแล้วนะคะ แต่จะแต่จะเป็นการหาผลลบแบบมีการกระจายจำนวนสองหลักนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นจำนวนสามหลักใน หนังสือเรียนนะคะ นักเรียนก็ศึกษาดูตัวอย่าง ส่วนวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสาม นะคะ ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาลองแสดงวิธีทำดูก่อนซิว่านักเรียน อาจจะทำเลข สามหลักได้ไหม บางคนก็อาจจะทำได้แล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะยังไม่คล่องเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่า สองร้อยหกสิบสาม ลบด้วย สองร้อยเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำ ในข้อที่หนึ่งนี้คุณครูจะ กระจายหรือว่าแยกหลักให้กับนักเรียนนะคะ สามหลักก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย หลักที่มีค่าน้อยที่สุดคือหลักอะไรคะ คือหลักหน่วยนั่นเอง หลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลัก ร้อยนะคะ ค่ะ สองร้อยหกสิบสาม คือตัว ตั้งนะคะ ทบทวนก่อน ส่วน สองร้อยเจ็ด เรียกว่าตัว ลบ เพราะฉะนั้นเราจะนำตัวตั้งมาเขียนขึ้นก่อนนะคะ โดยนำ สองร้อย หกสิบสาม นะคะ นักเรียนเขียนให้ตรงกับหลักด้วย สาม อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น สาม หน่วย หก อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น หกสิบ สอง อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น สองร้อย นะคะ ก็ลบด้วย สอง ร้อย เจ็ด เขียนให้ตรงหลักนะคะ เจ็ด อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น เจ็ด หน่วย ศูนย์ อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น ศูนย์ สิบ หรือว่า ศูนย์ นั่นเองนะคะ สอง อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น สองร้อย อ่ะ ทีนี้พอเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมขีดเส้น ใต้หนึ่งเส้นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มลบที่หลักหน่วยนะคะ หาผลลบที่หลักหน่วย ตัวตั้งเปรียบเสมือนการมีเงิน ตัวลบเปรียบเสมือนการซื้อของนะคะ ตอนนี้นักเรียนมีเงิน สามบาท จะซื้อขนมกี่บาทคะ เจ็ดบาท ซื้อได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเงินยังไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการกระจายนะคะ นักเรียนก็จะไปดูที่หลักสิบ กระจายจากหลักสิบมา ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่หกสิบ กระจายไปหนึ่งสิบเหลือ ห้าสิบนะคะ แต่เราจะเขียนแค่เลขห้า เพราะว่าห้าอยู่ในหลักสิบ ต่อมาหลักหน่วยเราได้มาแล้วหนึ่งสิบ ซึ่งหนึ่งสิบมีค่าเท่ากับ สิบหน่วยนั่นเองนะคะ สิบหน่วยนำมารวมกับที่เรามีอยู่สามหน่วย รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ สิบสามหน่วยนะคะ จากสามหน่วยแล้วก็ขีดค่าทิ้ง เพราะว่าตอนนี้เรามีสิบสามหน่วยแล้ว หรือว่ามีเงินสิบสามบาทนั่นเอง มีเงินสิบสามบาท ซื้อขนมไป เจ็ดบาทนะคะ นักเรียนจะเหลือเงินกี่บาท เหลือเงิน หกบาท ค่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะ มีเงินกี่บาทเอ่ย มีเงินห้าบาท ซื้อขนมไปศูนย์บาท หรือว่าเราไม่ได้ซื้อขนมเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเหลือเงิน ห้าบาทเท่าเดิม ค่ะ ต่อไปหลักร้อย มีเงินสองบาท ซื้อขนมไปสองบาท เหลือเงินไหมคะ ไม่เหลือเงินเลยนะคะ ไม่เหลือเงิน นักเรียนไม่เติมเลขก็ได้ หรือว่านักเรียนจะเติมเลขศูนย์ก็ได้นะคะ แต่ว่าศูนย์อยู่ข้างหน้ามีค่าไหมเอ่ย ไม่มีค่านะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคืออะไรคะ คำตอบของเราก็คือ ห้าสิบหก นั่นเอง ตอบตอบ เวลาตอบด้วยตัวเลขไทยคุณครูจะเขียนแค่ ห้าสิบหก นะคะ คุณครูจะไม่ใส่ศูนย์ข้างหน้า เพราะว่าศูนย์ข้างหน้ามันไม่มีค่า อ่า ส่วนใหญ่ก็จะไม่นิยมเขียนนะคะ หรือถ้านักเรียนเขียนก็ได้นะคะ ค่ะ ในข้อที่หนึ่ง อันนี้คุณครูแยกหลักให้นักเรียนดูนะคะ จะได้เห็นถึงความชัดเจนว่าหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยเวลากระจายจะได้อย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปดูข้อที่สองค่ะ ค่ะข้อที่สอง โจทย์บอกว่าหกร้อยลบด้วยสามร้อยยี่สิบนะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมส่วนข้อที่สองนี้คุณครูจะ ไม่กระจายหลักให้กับนักเรียนนะคะก็จะนำตัวตั้งมาเขียนเลยคืออะไรเอ่ยหกร้อยหรือว่าสามร้อยยี่สิบคะ ก็คือจำนวน หกร้อยนั่นเอง ลบด้วย สามร้อย ยี่สิบนะคะ นักเรียนเขียนเลขให้ตรงหลักด้วย เขียนโจทย์เสร็จแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เราก็จะหาผลลบกันเลยค่ะโดยเริ่มที่หลักหน่วยเหมือนเดิมหลักหน่วยมีเงินเท่าไหร่คะ ไม่มีเงินสักบาทเลยมีเงินศูนย์บาทก็คือไม่มีเงินสักบาทนั่นเอง แล้วนักเรียนได้ซื้อขนมไหมเอ่ย ซื้อไปศูนย์บาทก็คือไม่ได้ซื้อขนมนั่นเองเพราะฉะนั้น เราก็จะมีเงิน ศูนย์เหมือนเดิมนะคะ อ่าก็คือไม่มีเงินแล้วก็ไม่ได้ซื้อขนมแล้วเราก็ ไม่ได้อะไรเลย นะคะต่อไปหลักสิบมีเงินกี่บาทเอ่ย มีเงินศูนย์บาทจะซื้อขนมสองบาทซื้อได้ไหมคะ ซื้อไม่ได้เพราะว่าเงินไม่พอดังนั้นเราจะต้องกระจายจากหลัก ร้อย นะคะ หลักร้อยตอนนี้มีอยู่ หกร้อย กระจายไปหนึ่งร้อยเหลือ ห้าร้อยนั่นเอง ทีนี้หลักสิบนะคะได้มาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยซึ่งมีค่าเป็นสิบ สิบ นะคะ ก็จะกลายเป็นสิบ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเงินสักบาทเลยเรากระจายมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมีค่าเป็นสิบ สิบ ก็ใส่สิบเข้าไปนะคะ ซื้อขนมไปสองบาทเหลือ แปดบาทนั่นเอง หลักร้อยนะคะมีเงินอยู่ห้าบาทซื้อขนมไปสามบาทเหลือ สองบาทนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือสองร้อย แปดสิบนะคะ ตออบตอบด้วยตัวเลขไทยสองร้อย แปดสิบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับ แบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยสามนะคะ คุณครูพานักเรียนทำข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วทีนี้จะให้นักเรียนทำ เพิ่มไปอีกจนถึง ข้อที่หกเลยนะคะก็เท่ากับว่านักเรียนทำ เองอีกสี่ข้อนะคะ ค่ะอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดคุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ